ขณะที่ศึกลูกยางชายหาดชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบเอ็ด ปีที่ร้อยเอ็ดได้ทีมแชมป์เรียบร้อยแล้วนะครับติดตามรายงานจากคุณสุรชัยพิมพ์ดีครับ
มากันที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับกับวันสุดท้ายของศึกเยาวชนชายหาดอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับตอนนี้ครับวันนี้ข่าวดีของเราคือเราได้รองแชมป์เอเชียในประเภททีมหญิงและอันดับสามในประเภททีมชายครับ วันสุดท้ายของศึกลูกยางชายหาดชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบเอ็ด ปีที่จังหวัดร้อยเอ็ด เกมในรอบชิงชนะเลิศประเภททีมหญิง ทีมสาวไทยหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยนิวเดย์สมิตาศรีมรงนามกับแก้มวรังคณาโสกาลีรอบตัดเชือกเอาชนะนิวซีแลนด์หนึ่งมาได้พบกับทีมสาวจีนเจียงไคเยอร์กับโจหมิงลี่ซึ่งโจหมิงลี่คว้าอันดับที่ห้าจากครั้งที่แล้วซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าคู่ทีมสาวไทยหนึ่งไม่สามารถต้านความสูงและความแข็งแกร่งของคู่สาวจีนซึ่งมีประสบการณ์ระดับเวิลด์ทัวร์มาแล้วหลายรายการทำให้แพ้ไปศูนย์ต่อสองเซตคะแนนสิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ดและสิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ทีมไทยหนึ่งจบรองแชมป์เอเชียพร้อมสิทธิ์ไปชิงแชมป์โลกปีหน้า หลังเกมการแข่งขันนักตบสองสาวไทยยอมรับว่าทีมยังมีข้อผิดพลาดที่ต้องปรับปรุงและแก้ไขแต่ก็ดีใจที่สามารถคว้ารองแชมป์เอเชียได้แม้ว่าจะอยากทำให้ดีกว่านี้
วันนี้ก็ดีใจค่ะที่มาถึง เป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ แต่ว่า ก็ ยังต้องการเป็นแชมป์ค่ะ ก็ผิดหวังที่ตัวเองวันนี้มันเล่นไม่ได้ค่ะ ก็เสียบอลแรกบอลลุกอะไรมันทำไม่ได้ แล้วเขาก็ดีด้วยค่ะ
หนูก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ ไม่คิดว่าจะมาถึงรอบนี้ด้วยซ้ำค่ะ แล้วก็จะ เหลือปรับอีกเยอะเลยค่ะหนู
ส่วนการแข่งขันในประเภททีมชายรอบชิงอันดับสามทีมหนุ่มไทยหนึ่งประภาวินมัญยหงกับวิชยะวิเศษการซึ่งรอบตัดเชือกไปแพ้คาซัคสถานหนึ่งพบกับออสเตรเลียทีมหนึ่งเบนเนตฟิลลี่กับเบนจามินแครอลซึ่งผลปรากฏว่าคู่ทีมหนุ่มไทยหนึ่งต้องเล่นสามเซตเป็นเกมที่สองติดต่อกันก่อนที่จะเป็นฝ่ายตบเอาชนะคู่ของออสเตรเลียไปได้สองต่อหนึ่งเซต คะแนนยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด สิบหกต่อยี่สิบเอ็ดและสิบห้าต่อเก้าทีมไทยหนึ่งคว้าอันดับสามของเอเชียมาครองหลังจากนี้ทีมไทยจะให้นักกีฬาได้พักและกลับไปเรียนตามสถานศึกษาของตัวเองจากนั้นจะเรียกกลับมาเข้าฝึกซ้อมตามแผนเป็นช่วงๆเพื่อเตรียมชิงแชมป์โลกในปีหน้า มานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน
ได้เสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์